เขากัดนะครับ ไข่เยอะมาก ไข่แก่ นี่ไข่แก่สีอ่อน ไข่อ่อนสีแก่ ไข่ อุ้ย ไม่อธิบายแล้ว กัดเจ็บนะ น้ำหวาน เอาให้มีดเปื้อนน้ำหวานก่อนแล้วกันนะครับ ต้องรีบเก็บนะครับ ทั้งเวลาก็ เอ้ย อันนี้มันน้ำหวานอยู่ไหนวะ เอาไข่ก่อนแล้วกัน ไข่นางก็ไม่รู้ โอ้ย ครับ ผมขอเอาไข่ออกก่อนแล้วกัน เขากัดผมอย่างหนักแล้ว ผมไม่รู้ว่านางอยู่ไหนนะครับ ขอเอาไข่มาก่อน เจ็บมาก ตอนนี้เจ็บมาก